ค่ะจากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินหน้าพฤษภกันย์มังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ไม่มีธาตุลมนะแล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะก็เป็นดินน้ำลมนะแล้วก็เด่นๆนะมีเป็น Magician วันพุธนะ Wheel of Fortune วันพฤหัสนะ Empress วันศุกร์นะโอ้มาเพียบเลยวันแล้วก็ The World นะคือวันเสาร์นะ The Sun คือวันอาทิตย์นะก็คือ พุธถึงอาทิตย์เลยนะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะแล้วก็เด่นราศีพิจิกเดทอย่างเดียวนะ ก็จากหน้าไพ่นะ เขานะเหมือนกำลังคิดวางแผนอะไรอยู่เลยนะเจ้าเล่ห์แสนกลนะถ้าเป็น Magician นะคิดที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่นะเป็นคนเก่าได้นะที่เคยจบไปแล้วนะอาจจะคิดที่จะวนกลับมา move on เป็นวงกลมก็ได้นะยังรักอยู่นะเคย รักกันอยู่ก็ได้นะหรือเป็นคนไกลคนต่างแดนได้นะ The World นะต้องติดต่อสื่อสารทางออนไลน์นะ Death นะจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคือคนเก่าที่จบไปแล้วก็ได้นะ Death แล้วมา The Sun เลยนะเป็นคนเก่าแน่นอนนะแล้วกลับมาเริ่มใหม่นะหรืออาจจะเป็นอะไรที่เขาจะเปลี่ยนแปลงจนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะกลายเป็น The Sun ไปได้เลยนะสิบถ้วยนะก็มีความสุขรออยู่เลยนะเป็นครอบครัวแล้วก็เคยมีเอ่อช่วงเวลาดีๆด้วยกันนะสิบถ้วยก็คือมีความสุขมากรักมากนะเป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ได้นะ ก็จาก Death มาเป็น The Sun แล้วก็มาเป็นสิบถ้วยนะก็เรียกว่าสมหวังรออยู่นะความสุขสมหวังชัยชนะความสำเร็จอะไรรออยู่นะเป็นแสงสว่างด้วยนะ เอ่อตรงนี้นะก็จบแล้วได้ เริ่มใหม่หรืออาจจะได้คนใหม่ก็ได้นะนะมันมี The World เนี่ยก็น่าจะได้คนต่างแดนทีนี้อาทิตย์อุทัยญี่ปุ่นก็ได้นะอาจจะได้คนญี่ปุ่นหรือเปล่านะหรือไม่ก็คนเก่า move on เป็นวงกลมนะเจ็ดถ้วยนะคิดมากคิดเยอะนะหรือโปรเจกต์เยอะหรือกำลังคิดแผนเยอะนั่นเองนะเพราะ Magician Death แล้วก็มาเป็นเจ็ดถ้วยนะ มีแผนคิดในหัวเยอะหรือฝันกลางวันก็ได้นะพวก daydreaming เนี่ยก็ฝันว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือฝันว่าคุณยังนั่งรอตรงนี้ยังมั่นคงอยู่นะ Queen เหรียญนะก็ยังเป็น Empress ด้วยนะตัวแม่ตัวมัม Empress ทั้ง Empress กับ Queen เหรียญนี่เป็นอะไรที่ เอ่อเรียกว่าตัวแม่เลยนะทรงอิทธิพลนะ Empress ก็เป็นอะไรที่อบอุ่นใจดีนะแล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเป็นลักษณะของเหมือนเป็นแม่เป็นพี่สาวเป็นอะไรก็ได้นะซึ่งดูอบอุ่นนะแล้วก็เข้าใจเขาที่สุดแล้วก็คิดว่ายังมั่นคงยังดูทั้งการเงินอะไรก็พร้อม เขาไม่ได้หวังเงินอย่างเดียวหรอกนะเพราะว่าดูแล้วก็คือเหมือนดูว่าคุณเป็นคนมั่นคงแล้วก็จิตใจดีอะไรอย่างนี้นะอบอุ่น อยู่ด้วยนะ แล้วคุณก็เข้าใจเขาที่สุดนะ แล้วก็มีความเป็นคู่นะ คิดไปถึงปลายทางลงหลักปักฐานก็ได้นะ เพราะว่าเจ็ดถ้วยนะ คิดมากคิดเยอะไม่น่าคิด คิดไปถึงจัดแต่งงานหรือสร้างบ้านครอบครัวเลยนะ ก็มีโอกาสอยู่นะ เพราะว่า Wheel of Fortune มานะ เป็น Destiny เป็นคู่กันก็ได้นะ Death นี่ไม่ได้แปลว่าจบอย่างเดียว ก็อย่างที่บอกนะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่หรืออะไรใหม่ๆ ได้คนใหม่ได้กลับมารักกันใหม่ก็ได้นะ เพราะว่ามี The World และใดๆคือเป็นคนต่างชาติคนไกลแน่นอนนะ เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ ส่วนสี่เหรียญนี่ยัง มีความหวงแหนหรือเสียดายในความสัมพันธ์นี้นะ ในกรณีที่เป็นคนเก่านะ หรืออีกในแง่หนึ่งก็คือ เอ่อเขาหวงพื้นที่เป็นคนมีโลกส่วนตัวก็ได้นะคนนี้หรือไม่ก็ถ้าอีกความหมายหนึ่งนะอาจจะมีแม่กับพี่สาวที่หวงเขาหรือเปล่านะ ก็ให้รู้สถานการณ์นะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้